คลิปนี้สิพามาเบิ่ง ลูกสุกครับผมลูกสุก อ่าลูกสุก ลูกสุก ลูกสุกนี่ก็ลูกสุกนี่ก็ลูกสุก ดูยังไงถึงรู้ว่าสุก ยังไงครับ เขียวเหลือง อันนี้ยังไม่สุกครับผม เขียว ลูกเขียวนะครับเนาะ เขียวมันดึมผิวหนอกคูขะ บเรียบเนียน คือตัวที่สุก มาทีนี้เรามาชมเนื้อข้างในกัน มาชมเนื้อข้างในกันครับ อืม นี่ครับเนื้อใน นี่คือเนื้อข้างในเนาะ นี่ครับ ดูชัดๆนี่คือเนื้อข้างใน นี่ครับ คล้ายๆเนื้อแก้วมังกร คล้ายๆกันนะครับเนาะ นี่ครับ นี่เนาะ อ่าสำหรับตัวนี้ลูกที่ยังไม่สุกเดี๋ยวผ่าให้ดู อ่านี่ครับ ตัวนี้ก็ยังไม่สุกนะครับเนาะ เนื้อสีน้อย นี่ครับ ตัวนี้คือลูกดิบ ลูกดิบครับผม เนื้อสีน้อยเม็ดสีหลายนี่ครับ นี่ครับเม็ดยังหลายเลยนี่ นี่ครับ เม็ดยังหลายเลย อ่าตัวนี้คือสุกเนาะ เม็ดไม่ค่อยมีเนื้อก็จะเยอะหน่อย กลิ่นหอม ครับ อ่าดูเนื้อจะ